ปรามันการละครขอเสนอนิยายรักเบาสมองโดยบทประพันธ์และบทละครของกวีวัรกลิตประพานเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มรูปลอแถมรวยอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกหญิงสาวผู้หิวกระหายตามล่าเขาพร้อมที่จะสู้เขาจึงมาพร้อมด้วยเรือพ่วงหนึ่งลำความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นในเรือพ่วงอลเลเวง ขำอะไรวะก็ขำนายไงเล่นกับน้องฉันเป็นเด็กๆไปได้เอา้ามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าคือว่าฉันว่าจะพาณิออนเขาไปอยู่ในบ้านเลยอะอะไรนะคะไม่งั้นเรื่องมันไม่จบสักทีออนว่าเรื่องมันจะแรงขึ้นนะสิคะคุณธนุพัฒน์ไม่เห็นเหรอคะว่าเมื่อคืน่ะอาการคุณปวียาขนาดไหนและคุณแม่ของคุณ ท่านก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ด้วยเอาแบบว่าอนานๆไปทีไม่ได้เลยค่ะออนั่นน่ะสินี่มันเป็นเรื่องในบ้านคุณไม่รู้เรื่องก็งเงียบเอาไว้นะคะออ,ออนเข้าไปอยู่ในบ้านเราเถอะเราจะได้ไม่เหงาออนรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยเราอยู่บ้านก็เหมือนไม่ได้อยู่เหมือนเราอยู่บ้านคนอื่นยังไงก็ไม่รู้อะต้องค่อยๆหลบๆซ่อนๆ ทุกวันนี้ปวิยาจะครองบ้านเราอยู่แล้วอย่างน้อยๆเวลาที่อรอนไปทำงานกับพี่พัฒเราก็ยังมีดาวหางเป็นเพื่อนคุยนะพูดถึงดาวหางเอออ่อนพูดถึงดาวหางทุกคนก็ต่างพากันมองหน้ากันไปกันมาเอ๊จะต้องมีอะไรแน่ๆนนทำไมถึงทำหน้าแปลกๆพี่พัฒกับอรอนมีอะไรปิดบังเราหรือเปล่านเนี่ย ดาพี่เอเอพี่พัทมีเรื่องอะไรจะบอกดาหรือเปล่าคะนายพัทฉันว่านะงานนี้นายเป็นคนบอกถูกว่าไอ้ฉันน่ะมันคนนอกไม่อยากจะเข้าไปยุ่งมากนะนดนเดี๋ยวจะโดนเอ็ดอีกคือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะดาอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วคุณก็เป็นคนจัดหาเด็กไม่ได้จัดหามันมีอยู่แล้วแต่ดาวไม่เข้าใจจริงๆเลยนะคะว่าทำไมคนเราทุกวันเนี้ยถึงได้ทิ้งลูกตัวเองได้ลงคอทั้งๆที่ลูกก็น่ารักจะตายคุณว่าดาวหางน่ารักเหรอเอาคุณเด็กนะคะจะเอาอะไรกับเด็กละ่ะดาวหางนะ่ะเป็นเด็กช่างพูดดีแล้วที่เขาไม่ซึมเศร้าเอหรือว่าเขาไม่ได้ขาดพ่อขาดแม่จริงๆดาวหมายความว่ายังไงอะ ดาว่านะคะไม่แน่หรอกดาวหางอาจจะเป็นลูกของคุณนั่นแหละเฮ้ยจะบ้าไปใหญ่แล้วผมยังไม่เคยเป็นเมียอะไรกับใครเลยตายแล้วอายุขนาดเนี้ยชักหน้าสงสัยแล้วละ่ะไอ้ที่ไม่มีเมียเนี่ยเป็นคู่ขากันหรือเปล่าคะะฮพี่พัทเฮ้ยเฮจยเจอไปกินเพื่อนอา้าวอย่ามองหน้าแบบนั้นผมแหละ ผู้ชายรอยเปอร์เหัวเราะอะไรล่ะครับหน้าแดงเชียวนี่นี่ไม่ต้องมาสงสัยผมเลยนะผมอ่ะก็ร้อยเปอรซเหมือนกันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ค่ะงั้นดาว่าอ่อนจะต้องรีบเข้าไปอยู่ในบ้านปวิยาจะได้ออกไปสักทีอยู่ก็สร้างแต่ความรำคาญบ้านตัวเองมีก็ไม่อยู่มาตามผู้ชายอยู่บ้านผู้ชายแบบเนี้ยน่ามีอายจริงๆพี่อาจจะรักมากก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึง่งคุณตนุพัฒน์ก็หล่อซะด้วยแถมรวยใครบ้างล่ะคะที่ไม่อยากจะตามตือ้อแล้วออนละ่ะไม่อยากจะตามไม่อยากจะอยากตือ้อเหมือนคนอื่นเขาเหรอออนมีแฟนแล้วคะ่ะฮะออนมีแฟนแล้วเหรอโถ่ยน่าเสียดายจังเลยจะมาเสียดายอะไรกันล่ะคะโถ่ทำไมจะไม่เสียดายละ่ะ อ่อนน่ารักแบบนี้แถมมีความรู้เป็นเลขาพิพัฒน์บอกก่อนนะพิพัฒนะ์หไม่ได้รับใครง่ายๆหรอกกลองเป็นอย่างดีเลยล่ะถ้าไม่เก่งจริงไม่มีทางทํางานกับพิพัฒน์ได้หรอกอ่อนก็ไม่ได้เก่งหรอกคะ่ะแต่คุณพัฒนะ์น่ะสงสารอ่อนมากกว่ามังคะ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคงอยากจะให้มาช่วยเรื่องคุณปวีญาด้วยนั่นแหละค่ะเราก็นั่งเงียบ ไม่อยากจะพูดอะไรต่อออนมีแฟนแล้วคะ่ะออนมีแฟนแล้วนะคะมันเป็นจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยใช่ก็คงอาจจะจริงเพราะสาวสวยๆแบบนี้ออน ก็คงต้องมีคนมาหมายตาอยู่แล้วใจของเราหดหู่ขึ้นมาทันทีเอ๊ะนี่เราเป็นอะไรไปนะเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยหรือว่าเป็นเพราะเราหลงรักนีออนอย่างนั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเราเพิ่งจะพบกับเธอเมื่อวานนี้เองมันเป็นเวลาที่น้อยนิดมากสำหรับเราแต่ทำไมใจของเราถึงได้ว้าวุ่นขนาดนี้ อีกใจของเรากลับคิดไปว่าเธอน่าจะเลิกกับแฟนของเธอนะหรือให้มีอะไรที่มันจะต้องเลิกกันไม่เฮ้ยนี่เราเป็นอะไรไปเนี่ยทำไมใจของเราถึงได้คิดอะไรแย่ขนาดนั้นเธอมีแฟนของเธออยู่แล้วลเราก็ต้องยินดีกับเธอพร้อมอวยพรและดีใจกับเธอสิเราจะไปสาดแช่ง,งเธอให้เธอเลิกกับแฟนได้ยังไงกัน โอ้นายพัดเอ้ยเธอรู้ว่านายกำลังคิดอะไรอยู่กำลังเถาีางอยู่ไม่ใช่เหรอวะที่เขาเรียกว่ารักแรกพบแต่พวกคนที่เขามีเจ้าของทาไงได้เหรอวะในอ่อนสวยสักขนาดนี้ผู้ชายที่ไหนเขาจะปล่อยให้ผ่านมาถึงนายได้และยิ่งเมื่อสุพรรณด้วยเขาไม่ของดีกันทุกคนไม่รู้เหรอว่าเมื่อคุณแผ้แสนสถาน ใครได้เข้าใกล้จะต้องลงกันทุกคนชันวานายทาใจะเถ,ถอะนะคนที่รักกลับไม่รักน่าไปรักคนที่มีเจ้าของโลกหน้อโลกมนุษย์อ้าวเป็นอะไรไปคะเงียบกันหมดเลยออนพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะเนี่ยเอ่อก็อนิดนึงอุ้ยจริงเหรอคะ เรื่องอะไรคะที่ออนพูดผิดอะ่ะก็เรื่องที่ออนมีแฟนแล้วอนี่ออนพูดเรื่องจริงนะคะออนไม่อยากโกหกเพราะไม่รู้ว่าจะโกหกไปทำไมกันอีกอย่างหนึง่งถ้าออนไม่พูดความจริงมันก็เหมือนกับว่า ออนไม่ซื้อสัตว์กับภูวิ์แฟนออนชื่อภูวิย์เหรอค่ะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเรียนจบมาพร้อมกันแต่คนละสาขาภูวินะ์น่าจบทางด้านการเกษตรค่ะก็ทำเกษตรอยู่ที่บ้านนะคะอืมก็ดีนะแล้วแบบนี้อีกหน่อยออนก็คงต้องกลับบ้านนะสิใช่ค่ะเพราะว่าออนเหลือพ่ออยู่คนเดียวแม่ก็เสียไปนานแล้วอ,ออนไม่มีพี่น้องค่ะเป็นลูกคนเดียว อเปอิว่าตอนเนี้พ่อยังแข็งแรงอยู่อ่อนก็เลยกล้าที่จะมากรุงเทพอีกสักสองสามปีอ่อนคิดว่าอ่อนจะกลับไปอยู่บ้านนะคะคงกลับไปแต่งงานกับภูวิศว้าแย่ yeah, จังนายพัดม่อ,อะไรบ้างสินั่งเงียบเชียวพี่พัดเอ,อ่อะอะไรนะอะไรกันคะเขานั่งคุยออกรถออกชาติพี่พัดนั่งเหม่อลอยซะอย่างนั้นน่ะเป็นอะไรไปคะเมื่อกี้เนี้ย ยังเห็นยิ้มแย้มแจ่มใสยอยู่เลยหรือว่าป่วยกระทันหันหรอคะอา้าวแล้วจะไปไหนคะห้องน้ำเอ๊ะพี่พัดเป็นอะไรของเขาน่ะงั้นผมขอตัวไปห้องน้ำด้วยเหมือนกันนะครับฮะคนบ้าคนอื่นเขาจะไปเข้าห้องน้ำก็ตามเขาไปบ้างเนี่ยนะตัวก็ไม่ได้ติดกันสักหน่อย คุณตนุพัฒน์เป็นอะไรของเขานะเมื่อกี้นี้ก็ยังพูดกันอยู่ดีๆอยู่เลยจู่ๆก,ก็มาตีมาถถ้าขึ้นไม่ยอมพูดยอมจาเรามองหน้าก็หันหน้านี้เราพูดอะไรผิดอย่างนั้นเหรอหรือว่าอย่างที่คุณรู้ชิดว่าพอเราบอกว่าเรามีแฟนไม่นะไม่น่าจะใช่ที่จะเป็นสาเหตุที่ทำคุณตนนพัฒน์เงียบขึ้นไปแบบนั้น เราว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรที่ไล้แรงกว่านี้แน่ๆแต่อีกเรื่องแค่เรามีแฟนเนี่ยเลขาที่ไหนเขาก็มีแฟนกันทั้งนั้นแหละก็ไปถามแล้วก่อนนี้นะว่าเรามีแฟนหรือเปล่าเป็นอะไรว่านายพัฒ เปล่านี่ก็หกใครน่ะโกกได้นะเว้ยแต่ก็หขกนายนุชิคนนี้ยากหน่อยนะเพราะว่าฉันน่ะเป็นเพื่อนแกมานานแล้วแล้วก็รู้อีกว่ามันเรื่องอะไรที่ทำให้แกสะเทือนใจได้มากมายถึงขนาดนี้บอกตรงๆนะฉันเองก็เพิ่งจะเคยเห็นแกเป็นแบบนี้นี่แหละแต่ก็รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนายอย่ามาเดาเลยไม่ถูกหรอก นายพัทฉันเข้าใจในายนะว่านายน่ะรู้สึกยังไงคุณน่ออนก็มีแฟนแล้วก็จริงแต่นั่นนุ่มก็เป็นหมายความว่าเขาจะแต่งงานกันแค่แฟนยังไม่ได้แต่งงานกันฉะนั้นนาก็ยังมีโอกาสเข้าใจเฮ้ยนี่นายใจฉันแย่งแฟนเขาน่ะเหรอไม่เอาเฮ้ยไม่ได้บอกว่าให้แย่งเอาแล้วพูดทำไมก็พูดให้นายเข้าใจ ว่าการที่นายจะมานั่งซึมแบบนี้น่ะมันไม่มีประโยชน์เราจะต้องมองไปข้างหน้าแล้วอีกอย่างนายจะไว้นะรักแท้แพ้ความใกล้ชิดฉันจะไม่แย่งของรักของใครฉันถือมันบาปของใครใครก็รักเวลาที่เราถูกแย่งคนรักยังเจ็บแค้นและเสียใจโถ่เยไม่เข้าใจที่ฉันพูดเหรอวะก็นายพูดแล้วฟฟังยาก เอาเป็นแบบนั้นไปซะเฮ้ยเอา,อางี้ฉันจะพูดแบบฟังง่ายๆนะคือว่าตอนนี้นะคุณออยเขายังไม่มีผัวเฮ้ย <Hey. S 1> นายฟังต่อให้จบคุณออยก็ถือว่ายังโสดไอ้ที่มีอยู่ก็แค่แฟนไม่เห็นเหรอตั้งแยะมากมายที่เป็นแฟนกันแล้วไม่ได้แต่งนายจะบอกว่าคุณนิออน อาจจะไม่ได้แต่งงานก,งกับลักวิทย์ก็ได้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรารามันกาละคร มันจะเป็นไปได้ยังไงกันวะนิออนเขาก็รักแฟนของเขามากนะดูจากการที่เขาพูดมานะ่ะเชื่อฉันสิคุณนิออนไม่ได้แต่งงานกับไลฟวิทอะไรนั่นหรอกนายมั่นใจอย่างนั้นเหรอใช่นายดูจากอะไรก็จากที่คุณนิออนเธอเล่ามานี่แหละยังไงงงอา้าวไม่เห็นจะน่างงตรงไหนเลยก็ดูเอาสิคุณนิออนมันทำงานกรุงเทพทั้งนั้นที่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วแวนก็เป็นคนที่มีฐานะซะด้วยสุพรรณนะคนรวยเยอะแต่รวยที่รวยทางเท่าไรขนาดนั้นนะ่ะทำไมคนที่ออนถึงยังจะมากรุงเทพถ้าคนคิดจะแต่งงานกันนะ่ะมันจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วจะมาทำไมที่กรุงเทพเธอบอกว่าเธอจะมาหาประสบการณ์เธอเรียนทางด้านเลขามาไม่จะเป็นหรอกบางคนเรียนมาแล้วไม่ได้เอาวิชาความรู้มาใช้แล้วแบบนี้ นายจะเข้าใจว่าอย่างไงขณะปวีญายังป่าหลังไม่นหนีนายไปไหนยังทนสู้อยู่ที่บ้านของนายแล้วทำไมคุณนิออนเขาถึงไม่อยากอยู่กับคนที่เธอรักละ่ะเธอก็คงรักแต่ว่าอยากจะมาทำงานสักพักแล้วก็กลับไปแต่งงานใช่นายพูดถูกเอา้าแล้วนายว่าเขาจะไม่แต่งงานกันได้ยังไงล่ะนายรู้ไหมคนที่คิดแบบคุณนิออนมักไม่ค่อยได้แต่งงานกับแฟนตัวเอง ไม่จริงมัง้งเฮ้ยจริงเดี๋ยวนยดูต่อไปสิแรกแรมันอาจจะไม่มีอะไรเดี๋ยวต่อต่อไปมีแน่แล้วในที่สุดก็จะเลิกกันเมื่อวันนั้นมาถึงนายเต็ีมตัวได้เลย <laughs> ฉันว่าไม่น่ออนเป็นคนมุ่งมั่นรักเดียวใจเดียวก็ถูกอีกที่นายพูดมาแต่คนที่จะมีปัญหาฉันว่าอย่างที่แฟนคุณนิออน ไม่ได้อยู่ที่ตัวเธอในายกำลังจะบอกว่าการเลิกราไม่ได้มาจากตัวนีออนใช่ถูกต้องที่สุดอะไรนะลุงเชิมเมื่อกี้ลุงว่ายังไงนะยเอ็งจะให้ข้าพูดไลๆ่ๆลออทำไมกันวะ ข้าเองก็พูดออกจะเสียงดังลั่นบ้านขนาดนี้เองก็ยังไม่ได้ยินนะฮะไอผูวิทย์โธ่ก็ฉันตกใจนี่นะ่าไหนว่าจะไปทํางานแล้วมีที่พักให้ไงแล้วทําไมจะต้องไปพักที่บ้านเจ้านายแบบนี้มันไม่ค่อยจะดีนะลุงเชิมฉันว่าไอผู้กดก,กรุงเทพเนี่ยมันจะต้องหลอกมีดีมีหลายแฟนฉันแน่ๆไม่ไดนะ้ไม่ได้ไม่ได,ไได้ฉันจะต้องตามไป <S <S เฮ้ยเฮ้ย เดียวก้อนเองจะตามไปที่ไหนวะเฮะ้อไอผู้วีดเฮ้อเองจะตามเขาไปที่ไหนที่กรุงเทพไงลุงโธ่เอ้ยกรุงเทพนะมันไม่ได้แคบเหมือนเมืองสุพรรณนะเว้ยเองก็ไม่เคยไป<อ>เดี๋ยวก็ได้โลงกรุงก็รกเว้ยก็ฉันเป็นห่วงแฟนฉันนี่นาะแฟนเองมันก็ลูกค้าเหมือนกันเองนะใจเย็นๆเ,เอาไว้เหอะเก็บเอานิใสใยใจร้อนของเองเอาไว้ยังไงข้าก็ขุยกับนิออนมันตลอด มันโทรมาเรื่อยวันสามวันสี่วันวันละสามสี่รอบน้นเอ้าแล้วทำไมโทรหาตาลุงไม่โทรหาฉันบ้างล่ะเอ้าไอ้ที่มันโทรมาเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะมันเป็นห่วงมันกลัวค้าจะตายมันก็เลยโทรมาเช็คทั้งวันฉันไม่เข้าใจทำไมต้องไปอยู่บ้านเจ้านายอยู่ที่พักตัวเองก็ได้มาอยู่ที่บ้านดีไม่ดีจะเสียท่ามันอีกนี่อ่อนอะมันก็ไม่ได้โง่ซะจนเซอร์คนาดนั้นนะ ลุงเฉมูไห้ใจคนกรุงเทพมากเกินไปกี่รายแล้วล่ะที่โดกรุงเทพมันหลอกเอาอะภูวิทย์เอ,อ้ยไอภูวิทย์ไอที่ว่าคนกรุงเทพนะอันที่จริงมันก็คือคนต่างจังหวัดนี่แหละที่เขาไปทํางานในกรุงเทพแล้วก็ล่อก,กันเองไอที่เขาเรียกว่าบ้านนอกล่อก,กันเองนะั่นน่ะเองเคยได้ยินไหมวะเหรอเพลงเขาก็ร้องเขาก็มีร้องกันทุกวี่ทุกวันและไอที่ไอ้อนิออนมันเข้าไปอยู่ในบ้านเจ้าหนายนะก็เพราะว่าจัดปลอมตัวเป็นเมียเจ้าหน่ายฮ อะไรนะลุงไม่ได้นะคะคุณหญิงป้าจะให้พวกมันเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณหญิงป้านะไม่ได้นะถึงมันจะเป็นเมียก็ตามทีเหอะ แต่ยาก็เมียพี่พัดเหมือนกันยังไงอะยาก็ไม่ยอมเด็ดขาดแล้วค่ะป้าก็ไม่ยอมหรอกแต่ว่าติดอยู่ที่ตาพัดนี่แหละป้าเองก็ขัดเขาไม่ค่อยได้ก็ต้องตามน้ำไปก่อนนะนะไม่อย่างนั้นน่ะตาพัดเขาก็จะออกไปอยู่ข้างนอกกับเมียเขาทีนี้ก็ได้ยุ่งกันใหญ่เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะหนูยาคิดให้ดีๆนะตอนนี้เราต้องใจเย็นๆไว้ก่อนลูก คิดเหรอว่าป้าน่ะจะไม่ร้อนใจป้ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงแต่มันก็ยังคิดไม่ออกเอ้อยาเสียเปลี่ยบมันตรงที่มันมีลูกนี่แล้วค่ะก็นั่นน่ะสิแล้วคุณลุงเขาว่ายังไงบ้างแล้วค่ะคุณหญิงป้าโอ้ยจเจ้านั่นน่ะเหรอจะมีปากเสียงอะไรวันวันก็ไม่ได้ทําไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นแหละ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่ยอมกลับมาจากเมืองนอกสัทีอ่ะยาบอกแล้วว่าอย่าไปก็ไม่เชื่ออยากจะไปแต่พักผ่อนแล้วไปยังไงอ่ะไม่มีใครมาช่วยเราคิดเลยไปพักผ่อนมึนก็ไปลงหลักปักฐานอย่างนั้นอ่ะอีกตั้งสองสามเดือนถึงจะกลับเบ,บืบ่อเบื่อจริงๆเบ,บื่อใจเย็นสิจ้าหนูยาใจเย็นๆจ้ายาเย็นไม่ไหวแล้วนะคะมันร้อนมันรุ่มไปหมดลนะ ออกจะแตกหรือแล้วนะคะฮ้ยแม่มันมาแล้วล่ะค่ะได้ไงมันลงจากรถแล้วนะคะเดินหน้าบ้านเชียวอุ๊ยครูพักกับครูนี่ออแล้วก็ครูหนูดาหงมาแล้วอีบ้า มาพูดกรอกหูฉันอยู่ได้ไปไกลๆเลยนี่นั่งตูลูจะไปเปิดประตูเข้าไปไม่ต้องมาสารแนอยู่ตรงนี้ไปได้แล้วไปค่ะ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 ป้า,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 าอ้วครูพามาแล้วโอ้ยแกจะตะกนทำไมหนวกหูฉันจะแย่อยู่แล้วปวดหัวกับนังคนนี้จริงๆเชียไล่มันออกไปเลยนะคะคุณหญิงป้า ไล่ไม่ได้มันไม่มีคนทํางานนะหนูยาแล้วใครจะมาช่วยป้าละ่ะแม่อวนคนเดียวก็ไม่ไหวหรอกจ้าอ้าวนั่นตาพัดพาเมียมาแล้วเหรอค่ะคุณพี่อ้าวแล้วคุณเป็นอะไรอีกันเนี่ยฮะไม่ดีใจหรือ,อยังไงกันที่ลูกเราพาเมียเข้าบ้าน เมียตัพัทที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ใช่แม่คนนั้นนะคุณพี่ถ้าเข้าใจอะไรผิดก็เข้าใจสมัยดูสิกล้าทำร้ายจิตใจหนูยาตับพัทนะตับพัทฮลุงคะดูไม่พัดสิคะคุณแม่คุณพ่อวันนี้ไม่ออกไปไหนกันเลยครับถ้าออกไปจะรู้เหรอ ว่าแกพาไข่มาที่นี่หอยากสวัสดีกองไว้ตรงนั้นแหละเช่นไม่มีลูกสะพ้ายที่ไหนนอกจากหนูประวิยาเท่านั้นจะยังไงก็แล้วแต่ฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะฉันไม่ต้อนรับอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไป <c oughs> สมน้ำหน้า <c oughs> เป็นยังไงล่ะทีนี้รู้หรือยัง ว่าคุณหญิงบงกฎอเขาต้องการฉันคนเดียวคนยังแก่ไม่เกี่ยว <c oughs> <c oughs> แมถึงก็ทำหน้าเสียใช่เหรอ <c oughs> ดีเดี๋ยวแกอยู่ต่อไปแกจะหน้าเสียมากกว่าน,นี้อีกนะฉันนี่แหละจะเล่นงานแกให้อยู่ที่นี่ไม่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกดูสิว่าแกจะทนได้สักกี่น้ำ เราหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันทีนี่แค่เราเก้าวเข้ามาเท่านั้นนะยังไม่ได้พักอยู่อาศัยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดศึกสงครามอะไรแล้วใครจะมาช่วยเราได้เนี่ยนึกๆแล้วเราก็อยากจะถอนตัวกลับไปอยู่ที่สุพรรณเราจะได้สบายใจมากกว่านี้ไม่ต้องมาทนอะไรแบบนี้ด้วย ณแม่ครับทําไมคุณแม่พูดกับนิออนแบบนี้ล่ะครับอย่างน้อยๆน,นิออนก็ลูกสะใภ้คุณแม่แล้วก็เมียผมแถมยังเป็นแม่ของลูกผมอีกด้วยแกไม่ต้องมาพูดตะพัดแกเนี่ยรู้ตัวไหมว่าทําให้หนูยาเขาเสียใจขนาดไหนแล้วคุณแม่คิดว่าผมไม่เสียใจเลยครับแล้วหนูยาล่ะแกจะรับผิดชอบเขาอย่างไรฮะใจผมรับผิดชอบอะไรล่ะครับก็ในเมื่อผมกับยาไม่ได้เป็นอะไรกัน ความสุขจากการรับฟังรามันกาละครได้หมดลงแล้วขอเชิญพบกับรามันกาละครได้ใหม่ในวันต่อๆไปบทประพันธ์และบทละครวิทยุโดยกวีวัรกลิตประพานห้องบันทึกเสียงสวนมิตรศกวันทิติยากรพินทรงเพลงและเสียงประกอบเจตอารยะเมทาวี ดูแลการแสดงรามานการละครร่วมกับห้องบันทึกเสียงส่วนมิตรักรวันขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมาโอกาสหน้าครั้งต่อไปเราจะนำความสุขกับการรับฟังมาฝากทุกท่านเช่นเคยวันนี้หมดเวลาแล้วรามานการละครขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความโชคดีสวัสดีครับ